สวัสดีครับ ผมปอนจาก Pound Review นะครับ วันนี้จะมารีวิวกล้องวิดีโอนะครับ เป็นพวก action camera นะครับ เป็นของ Insta Insta สามหกศูนย์ Go ทู นะครับ อันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ เป็นรุ่นเพิ่งออกมาใหม่ แต่ว่ามันออกมาตั้งแต่เดือนประมาณเดือนมีนาคมแล้วนะครับ เดี๋ยวแกะกล่องดูเลยนะครับ รูปทรงภายนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แกะเลยครับ ค่อยๆแกะออกมานะครับ แกะแกะออกมาก็จะพบตัวเป็นกล้องเลยนะครับ ติดมาอย่างนี้เลยนะครับ ทำไมมันถึงติดอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ก็คือมันเป็นหลังกล้องเป็นแม่เหล็กนะครับ ค่อนข้างแรงนะครับ อย่างนี้ครับ เป็นแม่เหล็ก อันนี้นะครับ กล้อง อันนี้ตัวกล้องนะครับ ส่วนไอ้ตรงที่ได้มาตรงนี้คือเป็นแถบแม่เหล็กนะครับ อันนี้นะครับ เหมือนกับได้มาเป็นสายคล้องคอนะครับ ลักษณะเหมือนสายคล้องคอ ประมาณนี้ครับ เอาไว้ห้อยคอได้ อันนี้ครับ นี่ประมาณนี้ครับ ถ้าห้อยคอแล้วก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ เนี่ยข้างนี้นะครับ ถึงจะถูก ติดแน่นครับ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวหล่น มันไม่หล่นง่ายๆ ดึงยังดึงออกยากเลยครับ ติดแน่นมากเลยครับ นี่ครับ ไม่หลุดง่ายๆ แล้วก็คล้องคอไป แล้วมีอะไรอีกครับ เดี๋ยวในกล่อง กล่องก็จะมีพวกนี่ฮะ ที่เป็นคล้องคอ จะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ ที่อยู่ในเสื้อ ต้องใส่ให้ถูกด้านนะครับ ถ้าใส่ด้านอีกด้านหนึ่งไม่ได้ ต้องใส่ด้านนี้ครับ ที่มันเป็นแถบ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ที่มันเป็นรอยตัวหนังสืออันนี้ เป็นเป็นรูปร่างของตัวกล้อง ตามตามรูปเลยครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ในกล่องมีอะไรครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ กล่องนี้ก็จะเป็นคู่มือครับ มีหลายภาษาครับ มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาอาหรับเยอะแยะครับ น่าจะใช้ได้หลายทั่วโลกนี่ก็เก็บไว้ก่อน ส่วนข้างในนี้ก็จะมี นี่ครับเคสใส่ตัวนี้ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกบอล หัวบอลนะครับตัวนี้ ส่วนเคสตัวนี้ก็รูดออกมาได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแถบ ยาง ที่ล้างน้ำแล้วมันจะเหนียว ก็ยังเหนียวอยู่นะครับตัวนี้เอาไว้ติด พวก อะไรก็ได้นะครับ ก็ยังเหนียวอยู่สามารถเอาไปถ้ามันเลอะแล้วก็ไปล้างน้ำได้ครับกลับมาใช้ใหม่ได้ นะตัวนี้ก็เป็นตัวปิดเฉยๆครับไม่มีอะไร ประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็นสายหิ้ว กล้องก็ใส่ไปในนี้ได้ครับ นี่ครับมันก็เป็นแถบแม่เหล็กเหมือนกัน ประมาณนี้ครับเอาไว้ตั้ง ตั้งติด ประมาณนี้ถ่ายได้ ตัวนี้ก็เป็น นี่ครับ ตั้งติดถ่ายได้ อย่างนี้เวลาเอาออกก็ ต้องดึงตรงนี้นะครับเอานิ้วหย่อนไปตรงนี้หน่อยนึงแล้วก็ดึงออกมาค่อยๆดึงออกมานะครับระวังหล่น แล้วมีอะไรอีก อันนี้เป็นสีดำ ไว้หนีบกับหมวกครับ ประมาณนี้ครับ มันปรับได้ด้วยครับ แล้วตอนนี้น่าจะเป็นสายชาร์จ สายชาร์จมาให้นะครับสายชาร์จก็ยาวประมาณหนึ่งครับ ยาวประมาณห้าสิบเซนได้สายชาร์จ ห้าสิบถึงหกสิบเซน เป็น ยู เอส บี Type C นะครับสาย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เคส อ้าวไม่ใช่ เป็นตัวนี่ ตัวกล้องเป็นตัวควบคุมกล้องนะครับตัวนี้แล้วเอากล้องใส่เข้าไปในนี้นะครับแต่ว่าต้องแกะตัวนี้ออกก่อน นี่ฮะให้มันเป็นแถบ ให้มันเป็นแถบชิปตัวนี้ครับให้มันไปชนกันมันถึงจะควบคุมได้นะครับ เปิดมาปุ๊บก็ทำงานเลยครับ กำลังคอนเน็กอยู่ มีกดปุ่มได้ด้วยครับ ก็คือเปิดอันนี้มานะครับ ตัวนี้จะเป็นแท่นชาร์จด้วยนะครับ ก็คือแต่ว่าต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ อ่า เนี่ยประมาณนี้ครับ ให้มันชาร์จก่อน ประมาณนี้ครับ เนี่ย อันนี้เป็นเลือกภาษาได้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็กดถูกไปเลยครับ อ่า นี่ก็เป็นวิดีโอครับ Photo Pro วิดีโอนะครับ กดเร็วๆครับ อันนี้ Time Lapse ครับ เอช ดี อาร์ วิดีโอนะครับ Slow Motion นะครับ ตัวนี้ อันนี้ Setting เลือก Setting ก็คือต้องกดเข้าไปในนี้ก่อนครับ มีแค่สองปุ่มเนี่ยนะครับ กดสลับกันไป แต่ตัวเนี้ยสามารถเอาไปชาร์จกับสาย ยู เอส บี อะไรพวกนี้ได้ ที่เป็นคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ หรือว่าก็เป็นอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์อะไรประมาณนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นขาเอาไว้สำหรับตั้งได้นิดหน่อยครับ แต่ว่าคล้ายๆปีกแมลงนะครับ ตั้งได้แต่ว่าอาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ แต่ก็พอใช้งานได้ครับ แบบนี้ครับโอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเอาไปจอไปทดลองถ่ายกันนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ